الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ البلاغ المبين ونصح العباد ببيان الدين، فما ترك خيرا إلا دل الأمة عليه ولا شرا إلا حذرها منه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ สิ่งที่จำเป็นสำหรับบ่าวของอัลลอฮ์ที่มีอีมานเขาจะต้องเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ใจต่อตัวเองเขาจะต้องเป็นคนที่เพียรพยายามในการที่จะรักษาสิ่งที่ดีงามไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำคุณลักษณะพฤติกรรม และในเวลาเดียวกันเขาจะต้องพยายามที่จะออกห่างจากสิ่งที่ไม่ดีและความชั่วและสิ่งที่น่าเกลียดทุกประการ นั่นก็เพราะว่าสิ่งที่ดีงามนั้นจะนำพาพวกเราไปสู่ชัยชนะ ในขณะความชั่วนั้นจะนำพาพวกเราไปสู่ความพินาศ และสองสิ่งนี้ไม่มีวันที่มันจะเท่าเทียมกันณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่ากุลลายัสตวิลคบีตุวัตฏอยบมุฮัมมัดเจ้าจงกล่าวว่าความชั่วและความดีนั้นมันไม่มีวันเท่าเทียมกัน วะลาอาญะบะกะกัษเราะตุลคบีษถึงแม้ว่าความชั่วมันจะมีมากเพียงใดและมันทำให้เจ้าพึงใจก็ตามมุฮัมมัดฟัตตะกุลลอฮ์ดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายาอูลิลอัลบาบโอบรรดาผู้ที่มีสติปัญญาละอัลละกุมตุฟลิฮูนเพื่อว่าพวกเจ้าจะได้รับกับชัยชนะ ดังนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับในอายะนี้ ที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์ นับว่าเป็นกฎเกณฑ์ที่ครอบคลุมนับว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญในอิสลาม เพราะนี่คือเรื่องที่สำคัญคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจรรยามารยาทนี่คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการขัดเกลาจิตใจของเรา แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้พวกเรารู้ว่าความดีและความชั่วสองสิ่งนี้มันไม่เท่าเทียมกันนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกเอาไว้ในอายะนี้มีความหมายครอบคลุมถึงตัวบุคคลถึงหลักความเชื่อถึงคำพูดถึงการปฏิบัติและถึงพฤติกรรมและคุณลักษณะต่างๆนั่นหมายความว่าคนที่ดีนะที่อัลลอฮ์ก็ไม่มีวันที่จะเท่าเทียมกับคนชั่วณที่พระองค์คำพูดที่ดีณที่อัลลอฮ์ก็ไม่มีวันที่จะเท่าเทียมกับคำพูดที่ไม่ดีณที่พระองค์หลักความเชื่อมั่นที่ดีและหลักความเชื่อมั่นที่ไม่ดีก็ไม่มีวันที่จะเท่าเทียมกันณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการงานที่ดีและการงานที่ไม่ดีก็ไม่เท่าเทียมกันณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นทั้งสองสิ่งนี้แตกต่างกันและไม่มีวันที่จะเท่าเทียมกันณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเหตุนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับนี่คือสิ่งที่มุสลิมอย่างเราจะต้องให้ความสำคัญอย่างมากเราจะต้องพยายามทำยังไงก็ได้ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลาย ทำให้หัวใจของเรานั้นเป็นหัวใจที่ดีงามทำให้ลิ้นของเรานั้นเป็นลิ้นที่ดีทำให้เรามีการปฏิบัติที่ดีงามเพื่อที่เราจะได้รับกับชัยชนะเพื่อที่เราจะได้รับกับความสุขที่แท้จริงทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์โดยเหตุนี้อัลลอฮฺตะอาลาจึงกล่าวไว้ในตอนท้ายของอายะห์บอกว่าฟัตตะกุลลอฮ์ดังนั้นสู่เจ้าทั้งหลายจงเกรงกลัวอัลลอฮ์เพราะความยำเกรงนี้แหละที่จะทำให้เรานั้นระวังและออกห่างจากความชั่วและความยำเกรงนี้แหละที่จะทำให้เรานั้นใกล้ชิดกับความดีงามอัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกว่าโอ้บรรดาผู้ที่มีสติปัญญาทั้งหลายเพื่อว่าพวกเจ้าทั้งหลายจะได้รับกับชัยชนะนั่นหมายความว่าพวกท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ยำเกรงและเกรงกลัวต่อพระองค์ด้วยการออกห่างจากสิ่งที่น่าเกลียดออกห่างจากความชั่วออกห่างจากการกระทำที่ไม่ดีและความเชื่อที่ไม่ดีและการปฏิบัติที่ไม่ดีและคำพูดที่ไม่ดีและพวกเจ้าทั้งหลายจงรักษาและปฏิบัติในสิ่งที่ดีงามเถิดเพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้พวกเจ้าได้รับกับความสำเร็จที่แท้จริงและชัยชนะและความสุขทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับและในอายะนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้กล่าวไว้อีกว่าวะลาอาญะบะกะกัษเราะตุลคบีส วะลาอาญะบะกะกัษเราะตุลคบีสนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนพวกเราให้พวกเราระวังความชั่วและสิ่งที่ไม่ดีไม่ว่ามันจะมาในรูปแบบใดไม่ว่ามันจะมาในลักษณะใดไม่ว่าจำนวนของสิ่งที่คนกระทำหรือคนที่ทำความชั่วนั้นมันจะมีมากเพียงใดก็ตามอย่าหลงกลกับมันอย่าหลงกลกับความชั่วที่มันมีอยู่บนหน้าแผ่นดินนี้อย่าหลงกลกับจำนวนของคนที่ทำความชั่วที่อาศัยอยู่บนหน้าแผ่นดินนี้เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายถึงแม้ว่าความชั่วมันจะมีมากถึงแม้ว่าคนที่ทำมันจะมีมากอย่าหลงกลอย่าทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพียงเพราะเราเห็นว่าคนส่วนใหญ่เขาทำกันเพราะสิ่งเหล่านั้นมันคือความเลวทราม สิ่งเหล่านั้นมันจะทำให้เรานั้นได้รับกับความเลวร้ายและมันจะไม่ทำให้เราได้รับประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นมีหนำซ้ำยังจะเป็นผลร้ายกับตัวเราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์และความเชื่อเหล่านี้นะท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับมันคือโรคร้ายมันคือโรคร้ายที่แฝงตัวอยู่ในสังคมเราไม่ว่าจะยุคในสมัยก่อนหรือยุคสมัยปัจจุบันนี้คนในสังคมมักจะพูดบอกว่า ก็คนส่วนใหญ่เขาทำกันก็คนส่วนมากเขาเชื่อกันแบบนี้นั่นหมายความว่าคนในสังคมจะปฏิบัติสิ่งใดเขาดูกันว่าคนส่วนใหญ่ในสังคมกระทำเช่นใดแต่ถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับกี่มากน้อยแล้วพี่น้องกี่มากน้อยแล้วที่มันเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตหรือแม้แต่ในปัจจุบันนี้ที่นำมาซึ่งความเลวร้ายนำมาซึ่งความพินาศเพราะคนส่วนใหญ่พูดกันเช่นนี้แหละพี่น้องทำเช่นนั้นทำเช่นนี้เพราะคนส่วนมากเขาทำกันฉะนั้นความถูกต้องไม่ได้อยู่ที่จำนวนของคนที่ทำแต่ความถูกต้องให้ดูเสียว่าตรงตามบทบัญญัติตามอัลกุรอานตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำไว้ไหมดังนั้นนี่แหละคือโรคร้ายที่จะนำพาพวกเรานำพาสังคมของเราไปสู่ความพินาศโดยเหตุนี้ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดินรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวบอกว่าลายะกูนุอะฮะดุกุมอิมมะอะตัน ท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดบอกว่าอย่าได้มีใครในหมู่พวกท่านเป็นดังอิมมะอะห์ บรรดาลูกศิษย์ของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดถามบอกว่าว่ามันอิมมะอะตุยาอะบาอับดุลเราะห์มานโอ้ท่านอบูอับดุลเราะห์มานเอ๋ยแล้วอัลอิมมะอะห์ที่ท่านพูดถึงเนี่ยหมายความว่าอะไรท่านบอกว่ายะกูลุอินนามะอานะมะอันนัสก็คือการที่คนคนหนึ่งพูดว่าฉันเนี่ยอยู่กับผู้คนนั่นหมายความว่าอินิจาดูอินิจาดาอิจาไดตูหากว่าคนในสังคมเนี่ยพวกเขาได้รับทางนำฉันก็จะได้รับทางนำไปด้วยว่าอินดอลลูดอลันตูหากพวกเขาหลงทางฉันก็จะหลงทางไปด้วยนั่นหมายความว่าดูเสียว่าคนส่วนใหญ่ในสังคมทำแบบไหนถึงแม้ว่าพวกเขาจะผิดฉันก็จะตามและถึงแม้ว่าพวกเขาจะถูกฉันก็จะตามดูกับอะไรพี่น้องดูกับจำนวนของคนฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ส่วนมากแล้วมันคือความชั่วดังนั้นอย่ามองที่จำนวนของคนอย่ามองที่จำนวนของความชั่วที่มันเกิดขึ้นในสังคมเราฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับด้วยเหตุนี้ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเราจะต้องมองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือความเลวร้ายมันคือสิ่งที่จะนำพาพวกเราไปสู่ความพินาศไปสู่ความโกรธกริ้วของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นจำเป็นที่เราจะต้องยึดมั่นตามบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ใจต่อตัวของเราเองเราจะต้องเป็นคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจะต้องระวังการลอกเลียนแบบการทำตามผู้คนในสังคมโดยอย่ามองว่าคนส่วนใหญ่เขาทำเขาเชื่อเขาพูดกันโดยที่เราไม่มองเลยว่าสิ่งนั้นมันตรงตามกับบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยเพียงใดโดยเหตุนี้อัลลอฮฺตะอาลาจึงกล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวะอินตุติอะอักซะรมันฟิลอัรฎ์มุฮัมมัดหากว่าเจ้าเชื่อฟัง คนส่วนใหญ่บนหน้าแผ่นดินนี้ยูดิลลูกะอันซะบีลิลลาห์พวกเขาจะทำให้เจ้าหลงออกไปจากหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแปลว่าคนส่วนใหญ่ที่อยู่บนหน้าแผ่นดินนั่นมีแต่ความชั่วซะส่วนมากฉะนั้นเราจะทำสิ่งใดอย่ามองว่าคนส่วนใหญ่ทำแบบไหนคนส่วนมากเชื่ออะไรให้เรามองว่าสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เราทำตรงตามกิตาบุลลอฮ์หรือสุนนะห์ของท่านรอซูลมากแค่ไหนและอัลลอฮฺตะอาลายังกล่าวไว้อีกว่าวะมาอักซารุนนาซิวะเราฮารัสตะบิมุมินีนอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าและคนส่วนใหญ่จะไม่ศรัทธาต่อเจ้ามุฮัมมัดถึงแม้ว่าเจ้าจะมีความปรารถนาอยากจะให้พวกเขาศรัทธาต่อเจ้ามากก็ตามโดยเหตุนี้ชาวสะลัฟ ท่านได้กล่าวบอกว่าลาตัซฮัดฟิลฮักกิลิกิลละติสซาลิกินพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ละทิ้งสัจธรรมอย่าได้ละทิ้งความถูกต้องอันเนื่องมาจากพวกท่านมองว่าคนที่ทำเนี่ยมันมีน้อยวะลาตักตะรุบิลบาติลลิกัสเราะติฮาลิกินและอย่าได้หลงกลกับความชั่วและโดยที่พวกเจ้ามองว่าคนที่ทำนะหรือคนที่ได้รับกับความพินาศมันมีจำนวนมากก็ตามขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดปกป้องพวกเราและครอบครัวของพวกเราและสังคมของพวกเราให้พ้นจากความเลวร้ายให้พ้นจากความชั่วเพราะความชั่วมันจะนำพาพวกเราไปสู่ความพินาศและขออัลลอฮฺตะอาลาให้พวกเรารักษาสิ่งที่ดีงามทั้งคำพูดทั้งการปฏิบัติทั้งความเชื่อทั้งสิ่งที่ดีทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์เพื่อที่เราจะได้รับกับความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุม ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่อ Allah سبحانه และ تعالى ทั้งหลายครับ คนที่มีอีมานต่อ Allah سبحانه และ تعالى นั้นคนที่มีอีมานด้วยความจริงใจและแท้จริงต่อ Allah سبحانه และ تعالى นั้นเขาจะต้องเป็นคนที่ดีในทุกๆรอบด้าน เขาจะต้องเป็นคนที่หัวใจที่ก็ดีลิ้นก็ดีอวัยวะต่างๆในร่างกายก็ดีตามไปด้วยหัวใจของเขาจะต้องเป็นหัวใจที่ดีด้วยกับการอีมานที่แท้จริงและถูกต้องต่อ Allah سبحانه และ تعالى เขาจะต้องเป็นคนที่มีลิ้นที่รำลึกถึง Allah سبحانه และ تعالى อยู่ตลอดเวลา เขาจะต้องเป็นคนที่มีอวัยวะอวัยวะภายนอกร่างกายด้วยกับการยึดมั่นตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสวงหาหนทางที่จะทำให้ตัวเขาใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแปลว่าคนที่มีอีหม่านที่แท้จริงเขาจะต้องเป็นคนดีในทุกๆรอบด้านโดยเหตุนี้อัลลอฮฺตะอาลาจึงกล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอัลลซีนะตะตะวัฟฟาฮุมุลมะลาอิกะตุฏอยยิบีนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้รู้ถึงลักษณะของบ่าวของพระองค์ ในขณะที่บรรดามาลาอิกะฮ์ลงมาเก็บวิญญาณ บ่าวของพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าและบรรดาผู้ที่เมื่อมาลาอิกะฮ์มาเก็บวิญญาณของเขา คนเหล่านั้นเป็นคนที่ดีฏอยยิบีนเป็นคนที่ดีนั่นหมายความว่ามนุษย์บ่าวของอัลลอฮ์เขาจะต้องดีตลอดชีวิตของเขาแม้กระทั่งในขณะที่เขาตายด้วยเหตุนี้บรรดามาลาอิกะฮ์จะมาเก็บวิญญาณก็จะเรียก สิ่งที่ดีจากตัวคนคนนั้นดังปรากฏหะดีษบทหนึ่งที่ท่านรอซูลได้กล่าวบอกว่าอุครุจีอายะตุฮันนัฟซุลฏอยยิบะฮ์กานัตฟินญะซะดิตฏอยยิบเมื่อมาลากิลมอตมาดึงวิญญาณของคนดีมาลากิลมอตจะกล่าวกับวิญญาณที่กำลังจะถูกดึงนั้นบอกว่าโอ้วิญญาณที่ดีเอ๋ยเจ้าจงออกมาเถิดจงออกมาจากร่างกายที่ดีของเจ้าเถิดฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มนุษย์จะต้องเผชิญในขณะที่อยู่ชีวิตอยู่ในดุนยาและในขณะที่เขากำลังจะพลากจากโลกดุนยานี้และเมื่อถึงวันกิยามะห์ในขณะที่บรรดาชาวสวรรค์กำลังเข้าสวรรค์กันนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บรรดามาลาอิกะฮ์คอยต้อนรับบรรดาผู้ศรัทธาที่ปากประตูสวรรค์และบรรดามาลาอิกะฮ์เหล่านั้นก็จะกล่าวกับบรรดาผู้ศรัทธาบอกว่าติบตุมพวกเจ้าได้ทำสิ่งที่ดีงามแล้วพวกเจ้าได้เชื่อถือในสิ่งที่ดีงามแล้วฟัดคุลูฮาคอลิดีนดังนั้นวันนี้พวกเจ้าจงเข้าสวรรค์และจงใช้ชีวิตอยู่ในสวรรค์ตลอดกาลโดยนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับเราจำเป็นจะต้องมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เพราะความยำเกรงต่ออัลลอฮ์จะช่วยเหลือให้เรารักษาสิ่งที่ดีงามเหล่านี้ได้เราจะต้องรักษาการงานที่ดีคำพูดที่ดีและความเชื่อในหัวใจของเราให้ดีโดยเหตุนี้เองสิ่งที่สำคัญนั้นอยู่ที่ว่าเราเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ใจต่อตัวของเรามากน้อยเพียงใดดูที่ว่าเราเป็นคนที่จะพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขความเชื่อคำพูดและการปฏิบัติของเรามากน้อยเพียงใดและจงขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดครับเพราะไม่มีผู้ใดที่จะช่วยเหลือพวกเราจะปรับปรุงการงานของพวกเราได้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวเท่านั้นดังนั้นในเมื่อพวกท่านยังมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาจงขอความช่วยเหลือจงขอความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนที่จะถึงวันวันหนึ่งวันที่มาลาอิกะฮ์มาเก็บวิญญาณก่อนที่จะถึงวันวันหนึ่งวันที่พวกท่านตายนอนอยู่ในหลุมฝังศพก่อนที่จะถึงวันวันหนึ่งวันที่พวกท่านฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์และเมื่อถึงวันนั้นพวกท่านจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขการงานที่พวกท่านเคยปฏิบัติเอาไว้ในโลกดุนยานี้ได้อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบี يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.